Welcome to DrAmp Podcast. สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เรากลับมาในอาทิตย์นี้กับตอนที่ 2 ของโรคอ้วน วันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าอะไรคือต้นเหตุต่างๆของการก่อโรคอ้วน โรคอ้วนเนี่ยไม่ได้ลอยมาจากฟากฟ้าแล้วหล่นลงมา มนุษย์เราเกิดมาเนี่ยช่วงเด็กๆเราอ้วนได้ และพอเราเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเราก็ดึงพลังงานไปใช้ แล้วเราก็กลายเป็นวัยรุ่น ช่วงวัยรุ่นเนี่ยถ้าไม่ได้ทานเยอะจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอ้วนหรอกครับ เพราะว่าฮอร์โมนเพศเยอะ เผาผลาญเยอะ พออายุมากขึ้นเกิน 18 เกิน 20 30 เป็นไงฮะ บางคนไม่อ้วน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคุมน้ำหนักได้ยากกว่าเดิม เป็นเพราะอะไรครับหมอแอม มีหลายสาเหตุ ปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคอ้วนเนี่ยเหมือนที่หมอบอกแหละครับ เขาเป็นวงจร ผลลัพธ์คือโรคอ้วน แต่ต้นเหตุอาจจะต่างกัน บางคนเครียดแล้วกิน บางคนออกกำลังน้อยแล้วกิน บางคนนอนหลับไม่ดีแล้วกิน บางคนเป็นโรคของต่อมไร้ท่อแล้วกิน บางคนเป็นพันธุกรรมก็มีนะครับ เรามาไล่ทีละข้อ ไม่ได้แปลว่าคุณผู้ชมจะต้องอยู่ทุกข้อนะ บางคนมีข้อเดียว บางคนมีหลายข้อ ข้อที่1ครับ เป็นต้นกำเนิดหรือสาเหตุหลักสำคัญที่หมออยากจะให้จำให้ดี เพราะนั่นแหละครับคือประสบการณ์ที่หมอเจอว่าต้นกำเนิดของโรคอ้วนหลายๆคนเนี่ยเกิดจากการนอน การนอนสำคัญอย่างไร การนอนเนี่ยคือช่วงเวลาที่มนุษย์เราเนี่ยพักผ่อน เมื่อเราพักผ่อนไม่ได้แปลว่าทั้งตัวพักผ่อนนะฮะ เขาจะมีกะกลางคืนออกมาทำหน้าที่เผาผลาญไขมัน หรือที่เรียกว่า lipid oxidation นะครับ เพราะฉะนั้นขบวนการเหล่านี้ครับ เวลาคนเราหลับก็จะหลั่งฮอร์โมนนะครับ มีหลายตัวเลยนะฮะ พอเราเริ่มง่วงเราหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนิน เมลาโทนินมาทำให้เราง่วงขึ้น ให้เราหลับและเราหลับลึก พอเราหลับลึกปุ๊บ หลั่งฮอร์โมน growth hormone ออกมาเผาผลาญ ชะลอวัย ชะลอความแก่ ไปจนถึงการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลในวันต่อไป ให้เราตื่นมาแล้วพร้อมสู้กับวันต่อๆไป หลั่งฮอร์โมนความอิ่ม ฮอร์โมนความหิว เกิดอะไรเยอะมากในร่างกายเราตอนเราหลับ เวลาเรานอนหลับไม่ดีครับ นอนหลับไม่ถึง 8 ชั่วโมงต่อวัน การจะสู้กับโรคอ้วนนะครับ มาแล้วนะ เคล็ดลับนะครับ ต้องนอนหลับให้พอเพียง อย่างน้อย 8 ชั่วโมงต่อวัน และนอนก่อน 4 ทุ่ม เมื่อไหร่นอนก่อน 4 ทุ่ม ถ้าใครมีเครื่องวัดนะ วัดการหลับลึกเนี่ย ต้องมีหลับลึกประมาณ 15-20% โอเคเนาะ นอนก่อน 4 ทุ่ม อย่างช้า 4 ทุ่มครึ่ง หลับให้ได้ 8 ชั่วโมงอย่างน้อย ให้มีหลับลึก 15-20% ร่างกายนี้จะหลั่งฮอร์โมน เมลาโทนินได้ดี ฮอร์โมนหลับลึกได้ดี growth hormone ได้ดี ภูมิต้านทานจะเยอะ การต่อต้านเชื้อไวรัสจะดี ตื่นมาตอนเช้าเลปตินหรือฮอร์โมนอิ่มจะเหมาะสมเราก็จะกินปกติมีการวิจัยไว้ครับว่ามนุษย์เราเนี่ยที่นอนน้อยกว่า5ชั่วโมงต่อวันติดต่อกัน5วันเนี่ยจะทานเยอะขึ้น300กิโลแคลอรี่ต่อวันเยอะนะครับแสดงว่าหลายคนที่ประมาทเรื่องการนอนไปและทำไมลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ผอมนี่แหละครับการนอนสำคัญถ้านอนดีวันรุ่งขึ้นไม่ต้องชดใช้กรรมถ้าวันนี้นอนไม่ดีนอนดึกดูหนังดูละครดูซีรีส์เยอะเสร็จเลยนะครับวันรุ่งขึ้นก็จะกินแต่ของที่แก้เครียดละครับของเค็มของมันของหวานจังฟู้ดแล้วก็เริ่มวัฏจักรโรคอ้วน ข้อที่2ครับการออกกำลังกายการออกกำลังกายเนี่ยหมอเคยสอนหลายตอนว่าไม่ต้องออกเยอะละครับออกทีๆออกสม่ำเสมอออกกำลังกายให้ได้30นาทีต่อวันอย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์ถ้าใครออกไม่ได้ในยุคกักตัวหรือเก็บตัวออกกำลังที่บ้านนะครับเปิดดูในอินเทอร์เน็ตออกกำลังกายปัดกวาดเช็ดถูเดินให้ได้ 19,000 ต่อวันปั่นจักรยานอยู่กับที่ได้หมดแล้วแต่เลยนะครับทำสวนนะครับตัดต้นไม้นี่คือข้อที่2ข้อที่3ครับคือบางคนเป็นโรคอ้วนจากความผิดปกติภายในไม่ว่าจะเป็นต่อมไร้ท่อต่างๆคือต่อมไทรอยด์นะครับต่อมหมวกไต ตับอ่อนตับนะครับอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะหาว่าตัวไหนหรือหัวเผาทั้งหลายในร่างกายเนี่ยทำงานไม่ดีถ้าทำงานไม่ดีก็ต้องแก้ไขอันนี้บางครั้งเรียกว่าเป็นโรคข้อที่4ครับการทานดี การทานดีเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับการทานไม่ดีหวานเป็นลมขมเป็นยาการทานนะครับจดเลยนะครับ1จาน แบ่งครึ่งหนึ่งต้องเป็นผักเป็นไฟเบอร์นะครับอีก1/4เป็นแป้งนะครับจะเป็นข้าวกล้องจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอนุญาต1ใน4อีก1ใน4เป็นโปรตีนนะครับถ้าใจยังไม่แข็งเป็นโปรตีนต่างๆได้แต่1ใน4นะถ้าใจเริ่มแข็งแล้วให้เหลือแต่ปลากับถั่วและธัญพืชถ้าทานอย่างนี้ได้ผอมแน่นอนและคุณภาพชีวิตดีด้วยตรงกันข้ามนะครับของหวานเกินของมันเกินของเค็มเกินของไม่ดีจังฟู้ดต่างๆชาไข่มุกน้ำอัดลมน้ำผลไม้การกินเหล้าต้องระวังนะครับการกินขาหมูทุกวันอาหารทะเลทุกวันอาหารนี่ไม่แย่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรากินเยอะแค่ไหนถ้าเยอะไปไม่ดีน้อยไปไม่ได้ผล แล้วก็ข้อสุดท้ายครับความเครียดนะครับไปผูกกับเรื่องการนอนเนาะก่อนจะจบอาทิตย์นี้ถ้าเครียดมากคิดเยอะซึมเศร้าย้ำคิดย้ำทำย่อมไม่เกิดประโยชน์กับการลดน้ำหนักแน่เราต้องคิดบวกปล่อยวางนะครับทำบุญเยอะๆนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับปิดมือถือปิดทีวี2ชั่วโมงก่อนนอนไม่รับรู้ข่าวสารนั่งนิ่งๆเดินจงกรมก็ได้นั่งสมาธิก็ได้นี่คือเคล็ดลับครับในการที่เราจะเดินหน้า คุยกับร่างกายเรานะครับให้รางวัลตัวเขาเพื่อต่อสู้กับโรคอ้วนที่เกิดมาจากจิตใจเราก็ตามร่างกายเราก็ตามได้เต็มประสิทธิภาพเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างบางครั้งปัจจุบันมีการวิจัยเรื่องพันธุกรรมกับโรคอ้วนไว้ด้วยนะครับเช่นพันธุกรรมตัว FTO หรือว่ายีนผิดปกติอันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์งั้นอาทิตย์นี้หมอขอจบเคล็ดลับไว้เท่านี้นะครับและเดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนหน้าๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านทานอย่างมีสติแล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันขอบคุณครับ